สวัสดีครับ กลับมาดูบทเรียนบทที่ ยี่สิบห้า ของ piano d d dot com เรื่องของการเล่นตามระดับความดังที่ไม่เท่ากันในแต่ละท่อนของเพลงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูแบบฝึกหัดที่ ยี่สิบห้า ในเอกสารประกอบการเรียนนะครับ ขอให้ทุกท่านดูในเอกสารประกอบการเรียน หรือดูตามวิดีโออันนี้ไปเลยก็ได้นะครับ จำได้ใช่ไหมครับ ข้างหน้ามีเลขกำกับ สี่ สี่ ก็คือ สี่ สี่ ก็คือในหนึ่งห้องมี สี่ จังหวะ โน้ตตัวดำหนึ่งตัวเท่ากับ หนึ่ง จังหวะนะครับ ให้ดู จำได้ใช่ไหมครับ เวลา กำหนดระดับ ระดับความดังของเพลงเนี่ย เราใช้สัญลักษณ์อะไรกำกับ สัญลักษณ์ตัวอักษร F ตัวนี้กำกับหมายถึงว่าให้เล่นดังถูกไหมครับ ถ้าเป็น เอ็ม พี กำกับ หมายถึงว่าเล่นค่อนข้างเบา แล้วเราจะเล่นตอนไหนนะครับคำถามคือว่าเราจะเล่นตอนไหน เลขหนึ่งนี่กำกับข้างหน้าหมายความว่าเที่ยวแรกก็คือเล่นครั้งแรกเที่ยวแรก เที่ยวแรกให้เล่นดัง เที่ยวที่สองเล่นค่อนข้างเบา เที่ยวแรกเล่นยังไง เที่ยวแรกก็คือเล่นห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม ห้องที่สี่ เจอเครื่องหมายย้อนกลับจำได้ใช่ไหมครับ เครื่องหมายย้อนกลับก็คือให้ไปเล่นตั้งแต่ต้น พอไปเล่นตั้งแต่ต้นปุ๊บเนี่ย หมายความว่าพอเราย้อนกลับมาเราก็จะต้องเล่นท่อนที่สอง อ่า โทษที เราจะต้องเล่นรอบที่สอง พอเราเล่นรอบที่สองนี้ รอบที่สองมีกำกับด้วย เอ็ม พี ก็คือว่าเล่นค่อนข้างดัง นะครับ เล่นรอบที่สองกำกับหนึ่ง สอง สาม สี่ เนื่องจากไปเล่นไปสองรอบแล้วก็คือให้เล่นต่อไปเลยเป็น เล่นห้องนี้ต่อไปห้องที่ห้า ห้องที่หก นะครับ ห้องที่เจ็ด ห้องที่แปด ห้องที่เก้า ห้องสิบ ห้องที่สิบเอ็ด แล้วก็จบห้องนี้นะครับ แต่มีจุดหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านสังเกตดูก็คือว่า เอ่อ ให้สังเกตในเอกสารประกอบการเรียนนะครับ บริเวณหัวมุมนี้ จำได้ใช่ไหมครับ ปกติบริเวณหัวมุม ลักษณะนี้จะมี ตัวเลขกำกับ ตัวเลขนี้กำกับอะไร ตัวเลขนี้ปกติจำกำกับว่า ห้อง ห้องที่มีตัวเลขกำกับนี้คือห้องที่เท่าไหร่ของบทเพลงนั้นนะครับ ห้องนี้กำกับ แสดงว่ามีห้องนี้ถือเป็นห้องที่สิบเอ็ดนะครับ นับยังไงจะถึงเป็นห้องที่สิบเอ็ด ปกติเรานับตั้งแต่ต้นมาเราก็จะเห็นว่า มีเลขตัวไหนกำกับนั้นแสดงว่า นี่คือห้องที่สิบเอ็ดละนะครับ แล้ว ถ้าสังเกตดูเมื่อนับจำนวนห้องข้างบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ห้อง แต่ทำไมตรงนี้มาถึงห้องนี้ถึงนับห้องที่สิบเอ็ด วิธีการนับห้องเนี่ยเรานับอย่างนี้ครับ คือ เนื่องจากว่าตรงนี้เรามีเครื่องหมายให้ย้อนกลับนะครับ ฉะนั้นเวลานับห้อง อันนี้ถือเป็นห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม ห้องที่สี่ แทนที่จะนับห้องนี้เป็นห้องที่ห้า เปล่าแล้วครับ ตอนนี้เนื่องจากว่ามีเครื่องหมายให้ย้อนกลับ ก็คือให้ย้อนกลับไปเล่นห้องที่ห้า ก็คืออันนี้ถือเป็นห้องที่ห้า ห้องที่หก ห้องที่เจ็ด ห้องที่แปด ฉะนั้นห้องนี้จึงถือเป็นห้องที่เก้า ห้องที่สิบ แล้วห้องถัดมาจึงเป็นห้องที่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ ถ้าทุกท่านยังงงอยู่ขอให้คิดอย่างนี้นะครับว่า เอกสารกำกับหน้าห้อง อ่าไม่ใช่เอกสารกำกับหน้าห้องตัวเลขที่กำกับหน้าห้อง คือ ตัวเลขที่กำกับว่าห้องนี้คือห้องที่เท่าไหร่นะครับ นะครับห้องนี้คือห้องที่สิบเอ็ดเนื่องจากว่า ตรงนี้มีเครื่องหมายให้ย้อนกลับ ย้อนกลับไปเล่นตั้งแต่ต้น เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเที่ยวแรกให้เล่นดังเที่ยวสองเล่นค่อนข้างเบาฉะนั้นเที่ยวแรกเรานับเป็นห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามห้องที่สี่พอถูกย้อนกลับไปอันนี้ถึงนับเป็นห้องที่ห้าห้องที่หกห้องที่เจ็ดห้องที่แปดแล้วเล่นต่อไปห้องที่เก้าห้องที่สิบห้องที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกจบ นะครับ นี่เป็นวิธีการอ่านโน้ตเวลาเห็นเครื่องหมายต่างๆกำกับอยู่เราจะเล่นกันอย่างนี้นะครับ นะครับทุกท่านพอเข้าใจพอพอเข้าใจแล้วเนี่ยถึงเวลาเราไปเห็นโน้ตดนตรีเมื่อไหร่เราก็จะสามารถเล่นได้อย่างถูกต้องนะครับว่า พอเราเล่นแล้วเราจะต้องวน ไปเริ่มต้นที่ไหนแล้วเราไปจบที่ไหนนะครับ พอเข้าใจนะครับ ลองฝึกหัดดูครับอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ยี่สิบห้านะครับ แบบฝึกหัดที่ ยี่สิบห้าจุดสอง นี่ ไม่ยากเลยครับ ยี่สิบห้าจุดสอง นี่ เป็นแบบฝึกหัดที่ พอทุกท่านเข้าใจปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ขอให้ทุกท่านลองฝึกฝนดูนะครับหากลองฝึกฝนดูแล้วไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าก็ หากท่านมีกล้องวิดีโอหรือว่าโทรศัพท์ท่านสามารถถ่ายวิดีโอได้ ท่านลองถ่ายแล้วก็บันทึกภาพวิดีโอ ที่ท่านฝึกในแบบฝึกหัดที่ ท่านต้องการจะให้เราช่วยดูว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าเราฝึกฝนดูนะครับแล้วก็บันทึกภาพวิดีโอในแบบฝึกหัดนั้นแล้วส่งกลับคืนมาที่ทีมงานของเราแล้วทีมงานของเราจะช่วยท่านดูว่าท่านฝึกฝนแบบฝึกหัดนั้นได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ